สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา test ตู้ prototype แบบมัน mid bass นะครับผม prototype ก็คือตัวต้นแบบนะครับผมอันนี้ก็ตัวต้นแบบของแท้เลยนะครับผมเอาหมอนมาบังกันลงมาไว้ให้มันพุ่งออกมาด้านเดียวผมจะมาโฟกัสที่ขวดว่ามัน เข้าเสียง mid bass แล้วมันจะ มันจะดังดีแค่ไหนนะครับผม ไปรับฟังกันเลยนะครับผมผมใช้แอมจิ๋ว แอล วี Pin นะครับผมแต่ผมชอบเรียกว่าลิมปัสนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมต้องเรียกอย่างนั้นมัน รู้สึกว่าเรียกแล้วมันดีนะครับผม มันเข้าใจดีส่วน ดอกก็เป็นดอกของพาราตินัมอีกรุ่น พี เอ็กซ์ เอส ดับเบิลยู หก วี สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ บี นะครับผม ไปฟังกันเลยนะครับผม ให้สังเกตที่ขวดน้ำนะครับผมว่ามัน มันจะมีอะไร น้ำมันกระเพื่อมหรือเปล่า จริงๆแล้ว ลำโพงตัวนี้ดัง เจ็ดสิบแปดสิบ เดซิเบลเลยนะครับผม ไปฟังไปดูกันเลยนะครับผม ให้สังเกตที่ขวดน้ำนะครับผม ตัวนั้นเป็นหน้าพัดลม ที่ลมมันออกมาจากลำโพงแล้วครับผม ตอนที่เสียงมันมีดเบสมันออกมามือผมสั่นอยู่นะครับผม คือมือผมค่อนข้างสั่นมากเลยแหละมัน จับไม่ค่อยอยู่นะครับผม มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมเป็น เสียงพ่อผมไม่ต้องสนใจนะครับผม ให้สนใจแค่กวดน้ำอย่างเดียวครับผม ดอกมัน อันนี้ดอกขยับอยู่นะครับผม ขวดมันอาจขุ่นนิดนึงนะครับผมมัน มันก็เลยไม่ค่อยเห็น อีกอย่างผมก็ถ่ายด้วยมือเดียวนะครับผม นี่แบบ ไปดูแบบ สิบแปด พี บวก เค เลยนะครับผม ดูแบบแนวนิ่งๆครับมันเห็นชัดดี เป็นยังไงบ้างครับผม ผม ผมมันบินยันเลยนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นมันออกมาจากลมตรงนี้จริงๆ ผมไม่ได้ขยับมันนะครับผม นี่นี่ผมส่องให้ดู ส่อง ส่องบ่เห็นไหมเนาะ เห็นนะครับผมนี่เห็นอะไรตรงสีดำๆตรงนี้ไหมครับ นี่ นี่ตรงนี้นะครับตรงที่เล็บผมอยู่ เนี่ยแล้วมันก็เป็นรูเข้าไปตรงนี้เลย นั่นแหละครับผมพอดลม แค่นี้นะครับผมใครที่มาดู ใครชอบฝากกดไลค์ใครไม่อยากกดติดตามก็ไม่ต้องกดติดตามนะครับผมขอแค่ไลค์หรือคอมเมนต์ก็พอนะครับผม แค่นี้นะครับบ๊ายบาย <laughs>